สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วยแอป Cap Cut นั่นเองนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะตัดต่อวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ไม่มีลายน้ำด้วยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปในแอป Cap Cut เลยนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแอป Cap Cut นะครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เรากดไปที่โปรเจกต์ใหม่นั่นเองครับก็คือเราจะตัดต่อวิดีโอเนี่ยเราก็จะต้องเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็เลือกวิดีโอได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราลองกด play เลยนะครับนี่ก็กดไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม play นะครับก็คืออยู่ตรงกลางนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มันมีให้นะครับ ก็สมมติว่าเราจะใส่เป็นเพลงประกอบคลิปใช่ไหมก็ให้เรากดไปที่ระบบเสียงนะครับนี่ แล้วก็ให้เรากดไปที่เสียงเลยนะครับนี่ และอันนี้ก็จะเป็นเพลงประกอบคลิปที่ในตัวแอปเขามีให้นะครับ แต่ว่าเราแนะนำว่าอย่าใช้เพลงพวกนี้นะเพราะว่าเพลงพวกนี้มันอาจจะมีพวกลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็แบบไม่มั่นใจไงคือบางเพลงมันก็มีลิขสิทธิ์ครับก็ให้เราแนะนำนะให้ไปดาวน์โหลดผ่านทาง YouTube เอ็ม พี สาม ครับก็คือให้เราไปดาวน์โหลดเพลงประกอบคลิปมาจาก YouTube ใช่ไหมแล้วก็ไปดาวน์โหลดผ่านทาง YouTube เอ็ม พี สาม นั่นเองนะครับซึ่งเราเคยสอนไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ให้เรากดมาที่เสียงของคุณนะครับนี่แล้วก็กดมาที่จากอุปกรณ์ครับเพลงพวกนี้เราก็ดาวน์โหลดจาก YouTube นั่นเองครับนี่เห็นไหมก็จะมีเป็นเสียงประกอบคลิปใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นเพลงประกอบคลิปนะครับนี่สมมติเราจะเอาเป็นเพลงนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองฟังดูก่อนครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเพลงอันนี้เลยนะครับเราก็กดบวกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเลือกเพลงนี้นะ โอเคทุกคนพอเรากดบวกแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วเราก็สามารถที่จะปรับระดับเสียงของเพลงได้ด้วยนะครับนี่ก็กดมาที่ระดับเสียงครับเราสามารถที่จะให้เพลงมันเสียงดังหรือว่าเสียงเบาก็ได้นะครับก็สมมติเราจะให้เสียงเบาใช่ไหมแล้วก็กดมาที่แบบต่ำๆเลยนะครับนี่ แล้วพอเราพอใจแล้วใช่ไหมแล้วก็ติ๊กถูกไปเลยทุกคนนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ เราสามารถที่จะใส่เป็นตัวหนังสือได้นะครับก็ให้เรากดมาที่ข้อความนะครับแล้วก็กดไปที่เพิ่มข้อความเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ข้อความนั่นเองนะครับสมมติเราจะใส่ว่าซานฟานครับสมมติจะใส่เป็นชื่อเล่นตัวเองนะนี่ก็กดติ๊กถูกไปเลยทุกคน นี่แล้วเราก็ปรับขนาดได้ด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกฟอนต์ได้ด้วยนะครับนี่ นี่เลยแล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับนี่แล้วก็สามารถปรับความยาวของข้อความได้นะครับนี่ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะให้มันเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะ นี่มันก็จะมีเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็อันนี้เคลื่อนไหวตอนเข้านะ ก็จะมีแบบสปริงหรือว่ากระโดดเข้าอะไรแบบนี้ สมมติเราจะเลือกเป็นสปริงใช่ไหมแล้วก็กดไปที่คำว่าสปริงนะครับนี่ แล้วก็สามารถที่จะเลือกความยาวของเอฟเฟกต์ได้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนออกนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับนี่ก็จะมีเป็น pop up สปริงแล้วก็จะมีเป็นแบบเติบโตอะไรแบบนี้ก็มีนะ สมมติเราจะเลือกเป็น pop up เราก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกความยาวของเอฟเฟกต์ได้นะครับนี่ หลังจากนั้นใช่ไหมก็ให้เรากดติ๊กถูกได้เลยนะครับนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็มันจะเป็นข้อความแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์แบบเป็นแบบสปริงขึ้นมาอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่เป็นสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับนี่ ซึ่งตัวแอปเขาก็จะมีสติกเกอร์ให้เราเลือกแบบเยอะมากๆ ทุกคนดูดิ มีเป็นแบบอีโมจิอะไรแบบนี้ก็มีนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นแบบสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะครับนี่ สมมติเราจะใส่เป็นรูปหัวใจใช่ไหม แล้วก็เลือกได้เลยนะครับนี่ นี่มันก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับขนาดได้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งได้นะทุกคนนี่ แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบรูปหัวใจแบบนี้เลย แล้วก็สมมุติว่าเราจะแบบเล่นเกมใช่ไหม แล้วเราจะตัดต่อวิดีโอแบบว่าเอาคลิปหน้าเรามาใส่แบบข้างๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม ให้เรากดมาที่ overlay นะครับนี่ แล้วก็กดไปที่เพิ่ม overlay เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกคลิปวิดีโอได้ด้วยนะครับ สมกดไปที่เพิ่มเลยทุกคนนี่ โอเค แล้วเราก็สามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตำแหน่งได้ด้วยนะครับนี่ คือเวลาเราถ่ายคลิปเล่นเกมหรือว่าถ่ายคลิปแบบสอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเป็นคลิปแบบขึ้นหน้าจอข้างๆแบบนี้เลยนะครับ ก็หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่ามันทำอย่างนี้ได้นะ โอเค ทุกคนแล้วก็เลือกได้เลยนะครับนี่แล้วก็ปรับความยาวได้ปรับระดับเสียงได้ด้วยนะครับ คือแบบเจ๋งมากๆเลยนะครับแอปนี้แล้วก็ไม่มีลายน้ำด้วยนะ คือมันเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีเป็นแบบธรรมชาติฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวอะไรแบบนี้นะครับนี่ คือมีหลายแบบนะ แล้วก็มีเป็นแบบภาพยนตร์ด้วยทุกคนเห็นไหมเลือกได้เยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับนี่ แล้วเราก็สามารถที่จะตัดในส่วนที่แบบเราพูดผิดได้นะครับ ก็ให้เราเลื่อนไปตรงที่คลิปที่เราพูดผิดใช่ไหมแล้วก็กดไปที่แบ่งแยกนะครับนี่ จากนั้นใช่ไหมเราก็เลื่อนได้เลยนะครับว่าสมมติเราพูดผิดถึงตรงนี้ใช่ไหมเราก็กดไปที่แบ่งแยกอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่คลิปที่เราพูดผิดนะแล้วก็กดไปที่ลบเลยนะครับนี่คลิปที่เราพูดผิดก็จะหายไปแล้วนะครับ ซึ่งก็แบบถือว่าตัดต่อง่ายมากๆเลยนะครับ พอเราตัดต่อคลิปวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับนี่ กดไปที่มุมขวาบนเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกความละเอียดได้นะครับ ก็จะมีเป็น สี่ร้อยแปดสิบพี แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบพี เลยนะครับนี่ แล้วก็สามารถเลือก frame rate ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ เลยนะครับ ก็เราขอแนะนำให้เป็น ห้าสิบ ดีกว่านะครับ เพราะว่า หกสิบ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบกินพื้นที่ไปครับ เราก็เลือกแค่ ห้าสิบ ก็พอแล้วเนาะ แล้วก็ความละเอียดจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะ แต่ว่า เราแนะนำให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือไม่ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ดีกว่านะครับ เราเลือกความละเอียดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ให้เรากดไปที่ส่งออกเลยนะครับนี่ และทีเนี้ยก็ให้เรารอคลิปวิดีโอที่เรากำลังบันทึกนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย